ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Nice Hotel เอ้ยไม่ใช่ Night Hotel นะทุกคน Nine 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 Hotel ก็คือเก้า Hotel แหละก็คือเหมือนแบบจับสิ่งผิดปกตินะโอ้กล้อง ถ้าไม่มีอะไรให้ไปข้างหน้า ถ้ามีให้ไปข้างหลัง โอเค ทุกคนก็อาจจะเคยดูหลาย ๆ ช่องมันเล่นกันมาบ้างแล้วนะครับผม ก็เป็นรายการ โลนเฮอร์เลอร์วันละนิดชีวิตแจ่มใสจากคลิปชั่นเอ้ยไม่ใช่ เออ นั่นแหละ จาก Thank for watching ฮะ ไอคำว่า เอ่อ Horror วันละนิดชีวิตแจ่มใสจาก Thank for watching ไปกดติดตามได้ กดติดตามได้นะครับผม โอเคครับ เราก็มาช่วยเช็คเช็คกันดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ อันนี้ก็ปกติดี อันนี้เออเอาเอาอย่างแรกอะคือง่ายๆ ก็คือยังปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อ่ายังปกติดีนะทุกคน โอเค ไปเลย let's go อ่า เห็นไหมปกติดี space bar คืออะไรเนี่ย F คือส่องไฟเหรออ๋อ flashlight อ๋อ อ๋อ คือต้อง subscribe เหรอ ไม่ใช่ โอเคครับ โอ้ไม่ใช่ดูดิว่าอะไรมีเปลี่ยนไปไหม ตรงนี้มันจะเปลี่ยนป่ะทุกคน ไม่น่าเปลี่ยนนะเออสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยกอกอึ๊บอึ๊บนี่ เออเขาหน้าตาดีไหมเนี่ยเฮ้ยขอดูหน้าเขาหน่อย อ๋อ ยังดียังดีอ๋อ แล้วมีเอ่ออะไรแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นะฮะ เออ อันนี้ก็ไฟ เอ๊ะ ตรงนี้ไฟมันติดไม่ติดหรออ่าโอเค เดี๋ยวเราดูเลขก่อน ดูเลขเดี๋ยวจะหลับ ดูเลข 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 ดูเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ฮะอ๋อ น่าจะถูกถ้าผิดก็ค่อยว่ากันอีกโอเคอ่ะโอเค ประมาณนี้อ่าโอเค ก็เราน่าจะผ่านไปได้ โอ้ย ถูกถูกเว้ย ตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ๊ะ เหมือนห้องเปลี่ยนไปวะทุกคน เอ๊ะ เหมือนห้องเปลี่ยนไป เหมือนห้องเปลี่ยนไปก็เหมือนกับคนที่ที่เปลี่ยนไปเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ ห้องห้องเปลี่ยนไปก็เหมือนกับคนที่เปลี่ยนแปลง โอ้โห ฝืดว่ะ อย่าหาเล่นเลยดีกว่า นี่เหมือนเดิม คนนี้ ก็ดูปกติดีไม่มีปัญหาเอ้ยเหมือนเราจะผ่านฉลุยเหรอเฮ้ยฮะมาติดกันไหมปกติปกติเหมือนมันติดกันนะไม่ไม่รู้อ่ะ แต่ไว้ก่อนอ่าอ่าก็น่าจะปกติแหละคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นมั้งน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนไป แล้วก็ไปกันได้ อ้าว อะไรอ่ะ อะไรผิดปกติอ่ะ อ๋อ ประตูเหรอ ก็ไม่ใช่ no smoking ก็ถ้าอะไรผิดปกติไปก็ต้องทุกคนใครรู้ว่าอะไรผิดปกติก็ไอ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 ช่องเมื่อกี้เนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะอุ๊ยอะไรอ่ะ turn back เออเออกลับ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 ไอ้เหี้ยกลับของแท้ อันนี้อันนี้กลับกลับของแท้ห้องก็จะกลายเป็นห้องที่หนึ่งนี่เป็นไงเรารีบเลยดีกว่า speed run เลยทุกคน speed run speed run อ่าก็ไม่มีแล้วโอ้ก็ประมาณนี้ เออหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ เมื่อคนเมื่อคนความจำสั้นมาเล่นมาเล่นกับเกมที่ต้องใช้ความจำมันจะเป็นอย่างนี้เหรอทุกคนมันไม่จบสักที อ่าโอเคเราก็ติดกัน เอ้ยมึงจะไม่มีอะไรจริงๆเหรอ ใช่ไหมมึงจะไม่มีอะไรจริงๆเหรอกูถามอ่ะก็ไม่มีอะไรมั้งมั้งนะเออก็คงเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูตรงนู้นดิใช่ไหมนะใช่ไหมอ๋อโอเคไม่เกี่ยวกันไปเลยดีกว่า ข้อนี้กูจะท้อ อ่านี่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  มันจะเหลี่ยมผมเนี่ย อุ้ยเฮียตกใจแล้วสัตว์ไปเลยดีกว่ากินแค่นี้ทุกคนไม่ต้องสำรวจอะไรแล้ว มาถึงแม่ง warp มาตรงนี้เลยอ่ะ warp มาเลยอ่ะ อ๋อก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะตรงนี้เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ อ่าตรงนี้ปั๊บปั๊บไม่มีอะไรตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ตรงนี้เขา หน้าเปลี่ยนไปปะน่ะ หรือเปล่าด้านด้านด้านไหนด้านไหนด้านด้านซ้ายเนาะด้านด้านด้านซ้ายกูไม่ใช่พอกกี้นะเฮ้ยที่จะมาพูดติดอ่าง ไม่มีอะไรจริงดิ นี่คุณจะไม่คิดจะ มีอะไรหน่อยเหรอ โอเค เออสวยสวยสวยไปเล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 ย ปึ๊บอ่าเดี๋ยวดูซิมีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มีเราจะได้ผ่านฉลุยเลยนะก็คือแบบ easy easy เอ๊ะเดี๋ยวดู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 ดิ หน้าเขายังเหมือนเดิมไหมหน้ามึงก็ยังเหมือนเดิมนะไม่มีเปลี่ยนไปเลยเนี่ยหน้ามึงยังเหมือนเดิมนะมึงไม่มีอะไร เราควรกลับไหมไปเถอะ ก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น มั้งนะมั้งนะ ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวมีเปล่า ผมกลัวทุกคน อยากให้มันแบบเร็วๆอ่ะ มีหรอ โอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิมนะทุกคนถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเอ้ยไม่พลาดไม่พลาด โอเคครับทุกคนดูดู ปั๊บปั๊บอ่าเอ๊ะเดี๋ยวอ่าคำเขียนนี่เหมือนเดิมเขียน เหมือนเดิมแล้วคนนี้อ่ะ ก็คือเหมือนเดิมทุกระเบียบนิ้วก็คือตรง แบบยืนตรงแล้วก็เหมือน landing อะ landing เลยแบบ อันนี้ลอยได้เหมือนแบบยังไงอ่ะช่างมันเถอะเออก็ถือว่าเดินอยู่แหละ เออก็ไม่ค่อยมีอะไรนะตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวดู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 เอ๊ะเฮ้ยห้องมันติดกันปะวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ห้องติดกันปะวะห้องติดกันปะ ใครรู้คอมเมนต์ เอ้าผิดตรงไหนเนี่ย ตรงวางอย่างนี้แหละ ไม่คือมันผิดตรงไหน ก็คือผิดแล้วก็ผิดแล้วนะทุกคน คนหาเริ่มท้อแล้วโอเคไฟสีแดงไปเลย let's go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  เราไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคนก็เฮ้ยอะไรสิ่งผิดปกติถอยเลยไม่ต้องไปดู อ่าเหมือนเดิมเอ๊ะเหมือนไอ้คนนี้มันจะรีบมาปะวะ แหม เออประตูก็ยังติดกันใช่ประตูติดกัน มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เข้าใจไอ้กระสิ ผมว่าไม่มีอะไรนะใครมีก็คอมเมนต์ถ้ารู้ว่ามีก็คอมเมนต์นะ โอเคไม่มีหรอกไม่คอมเมนต์นะ อ๋อก็เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมไม่เคยมีเปลี่ยนไป แล้วคนนี้เออหน้ายิ้มเหรออ๋อก็เหมือนเดิม ไปเลยดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บเลขสามสามสวยดีสวยดีไอ้น้องขอบใจขอบใจไอ้น้องขอบใจ นี่ขอให้มีสิ่งปกติสิ่งผิดปกติเถอะนะอย่ามาหลอกกันให้ง่ายๆเลยเออเออเออใจไป เอ๊ะคุณมึงยิ้มเปล่าคุณมึงยิ้มไหมไม่ยิ้มนะคุณมึงไม่ยิ้มเนาะตรงนี้ตรงนี้ อย่ามาหลอกให้ง่ายๆเลยนะ โอเคครับเลขสี่อ่ะสวยไปดิ ไปครับจังหวะนี้จังหวะนี้เขาว่ายังไงครับเขาว่ายังไงเจอสิ่งผิดปกติไหมยังไม่เจอครับจังหวะนี้เอายังไงเขายังไม่เจอเขายังไม่เจอว่าเฮียเขาเจอแล้วครับทุกคนเขาเจอแล้วครับแต่ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านกับผมกับผม อะไรกับผมอะไรนะลืมละไอเพลงเชียร์บอลน่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านอันนี้ก็ผมคลาสเบียไม่ใช่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่แกด้วยนะ โอเคผิดปกติแล้วไอสัตว์มึงดูมันจะพุ่งหากู โอเคสิ่งผิดปกติไปทุกคนไปเลยแต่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 นี่ไม่ลงเอฟเฟกต์เองด้วยอันนี้ใส่เองพูดเองทำเองทุกอย่าง โอเคไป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 วีคสามวีคสามขอให้ผ่านเถิดพี่น้องเอ๋ย หรือเรามาเร็วเกิน โอเคน่าจะสิ่งผิดปกติเอาอย่างอย่างตกใจหมดแต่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  ยามรบเราสงบ ยามรบเราช่วยกันรบยามสงบเรารบกันเองโอเคเอออะไรเนี่ยอันนี้มีเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนมึงเปลี่ยนไปไหมมึงไม่เปลี่ยนไปก็เหมือนคนไม่เปลี่ยนแปลงอะ มึงมันสองใจ โอเคมึงไม่ใช่นะมึงไม่ใช่นะโอเคไปเลยว่าน่าจะไม่มีอะไรแม่งหลอกแม่งหลอกดาวเราแม่งหลอกแม่งหลอกดาว รู้รู้รู้เลยจังหวะนี้เราก็ไปโอ้ยใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคอมเมนต์เลยไอ้ห้องเมื่อกี้เนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยงงมากคือเหี้ยอะไรกันแน่ โอเคก็ไหนอ่ะ ก็ไม่มีสิ่งผิดปกติ ไม่มีไม่มีไม่มีพุ่งไปเลย ผมว่าไอ้สามด่านแรกมันอาจจะทำให้เราแบบตายใจไงตายใจว่าเออเดาถูกเว้ยเดาถูกได้ไหมผมว่าน่าจะใช่ใช่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูก่อน ผมว่าใช่ไอ้สามด่านแรกมันจะมันจะทำให้เราตายใจก่อนว่าคือไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออนี่ไงเออเออใช่ เชื่อผมดิเซนส์ผมดีมันอยู่ที่ที่ที่ประสบการณ์ไอ้สัตว์โอเคเจอละ โอเค โอเคอ๋อโอเคมัน random อย่างเงี้ย บางครั้งบางคราประสบการณ์โอเคครับกลับกูกลับไม่ได้ไอ้สัตว์โอเคเฮ้ย นี่ผมบ่นว่าผมอยากกลับไปแล้วคือไปไม่มารัวเลยเว้ยเฮ้ย โอเคกลับ เจอเก้าอี้กลับเลยอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ยากมาก กูกลับเลยอ่ะกูกลับเลยอยู่ทำไมอ่ะโอเคยังเหมือนเดิมเชื่อผมดิเหมือนเดิมเหมือนเดิมตรงเนี้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิมเราก็จะ speedrun ไปเลยแล้วกันเชื่อผม เชื่อใน sense อะ เออโอ้ไม่เลขศูนย์เหรอโอ้ฉันกินไข่ต้มแล้ววันนี้เอาละก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าใครถ้าอยากให้มันมีใน map นี้มันมีหลายหลายด่านนะมันมีอยู่ประมาณสี่ด่านมั้งสี่ห้าด่านประมาณนี้ก็อันนี้หมดในในห้องแต่ละห้องของโรงแรมนะครับผมใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากให้ผมเล่นเกม Roblox แนว horror หรือ map อื่นๆเช่น Blox Fruits เอ่อไอปูผักอะปูผักชื่อ map อะไรไม่รู้นะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยส่วน map ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย